สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านบ่าว ณวัฒน์คนบ้านบ้านนะครับ เจอกันวันนี้เป็นวันอังคารที่สองเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม พ้อกันคือเก่าครับ สวัสดี เอฟ ซี เอื้อยอ้ายพ่อแม่ น้องนุ่งทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าว ณวัฒน์ในเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับผมกะพาทุกคนมาเลี้ยงควายคือเก่าล่ะครับพามาชม บรรยากาศป่าอันเขียวขจีนะครับ หญ้าเต็มเลยนะครับบ่อึดหอดหญ้านะครับช่วงนี้หญ้าบ่อึด งัวควายก็สนุกกินอิ่มหนำสำราญครับ กินบ่ไปไสมาไสล่ะครับเพราะว่าหญ้าหลายแห้งครับ นะครับทุกคนโอ้อ่อนซ่อนหญ้าเนาะเทิงหญ้าเทิงใบโจดครับหลายแห้งครับ หลายครับช่วงนี้ครับ พอกันตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครับสามโมงกว่าๆเนาะ สามโมงสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับ พาทุกคน มาเลี้ยงควายล่ะครับบรรยากาศกะจังสี่ล่ะครับแดดฮ้อนแน่ครับมื้อนี้มื้อนี้มีแดดครับ วันนี้แดดลงนิดนึงนะครับ อากาศกะ มีลมอยู่นะครับมีลมอยู่แต่ว่ากะ แดดแห้งครับท้องฟ้าเปิดนะครับมื้อนี้ท้องฟ้าเปิด หลังจากที่มื้อวานนี่เป็นว่ามีพายุวสันนะครับ พายุอยู่ห่างจากไปตกทางใดนะครับ ทั้งน้ำผมนี่มีแต่แดดมีแต่ครึ้มซื่อๆนะครับมื้อวานนี่ ฝนมาซ้ำเงียวจักจันนี่เป็นว่าเนาะผู้เฒ่าว่า นี่แหละครับมันมื้อนี้ก็แดดแอมแซมแหละครับ บรรยากาศจังสีร่มวีวี คือย่ามแรงนี่คือย่ามแรงย่ามหนาวนี่ครับบรรยากาศ ฝากน้ำครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยการสนับสนุน สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ผมติดไว้น้ำคลิปต่างๆเด้อครับฝากไว้น้ำนะครับหรือว่าสมัครสมาชิก หรืออหย่างต่างๆก็ไปได้เด้อครับเด้อ เข้าไปเบิ่งนะครับเข้าไปสนับสนุนจิ้มที่โปรไฟล์ผมแล้วเข้าไปเบิ่งก็ได้นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ตนะครับค่าอ่าชากาแฟนะครับเนาะ ฝากน้ำหน่อยเด้อครับเป็นกำลังใจให้กับ บ่าว ณวัฒน์นะครับ ฝากตอนน้ำครับ ช่องนี้ก็ผ้าจังสีลาผ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พามาหาอยากหากินนะครับ นี่ก็เป็นบ่าวซ้ำน้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวน้อยนะครับ เอาได้สิบห้ามือนะครับสิบห้าวันแล้วนี่นะครับสิบห้ามือแล้วไปเข้าห่มบักลาไป เข้าร่มเข้าร่มเร็วไป ไปเข้าห่มไปมันฮ้อน เออ เดินไป เออ เดินเข้าร่มเด้อ เอออยู่นี่ละนี่ครับ <laughs> ก็กำลังหัดกินหญ้านะครับน้อยๆนี่กำลังหัดกินหญ้าหญ้าหลายครับหญ้าหลายหญ้าหลายแต่ว่าเสียที่เพิ่นฮ้อนนะครับ มื้อนี้ฮ้อนนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ <laughs> น้องสาวหาบหาบอยู่ครับ มันฮ้อนแห้งนะครับ อากาศนะครับเพิ่นก็เลยแบบว่าอันบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดครับ ปกติแล้วถ้าอากาศมันเย็นๆนี่ครับเพิ่นสิอยู่นิ่งๆนะครับเพิ่นก็สิกินแบบสบายนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันฮ้อนนะครับเพิ่นก็เวียนสิลงแต่น้ำแน่นะครับ แต่ว่าหลังจากสี่โมงไปแล้วก็อากาศก็คงจะดีนะครับ ก็คงสิกลับมาเย็นนะครับมันก็สิคงสิอยู่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นเลาะสักเกินนะครับ ท้องฟ้าเปิดสวยงามนะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนแห้งเพิ่นก็สิพากันไปลงขี้ตมนะครับ ไปอาบไปเกียกขี้ตมก่อนนะครับ ไปอาบน้ำไปอาบน้ำอยู่บวกนะครับ เพิ่นมองเพิ่นเคยไปนะครับ อาบน้ำแล้วเพิ่นจั่งสิกลับขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะถามอากาศร้อนนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำนะครับบรรยากาศดีดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าว ณวัฒน์ด้วยนะครับ ออกมาอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่รับชม หลายๆนะครับด้วยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนทุกบ้านทุกพื้นที่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม